รวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้ก็คือ ตามแนวทางล่าพัฒนาของสร้างคมเนาะพี่น้อง เมื่อวันจันทร์ล่าพัฒนาสามตัวผมมันออก ห้าสามสองล่างสองห้าแล้วพี่น้องเด้อของพระสร้างเพื่อนบ่เขาดอกพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลาย ว่าละเลขเลขกับมิเขาไม่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ทุกอาจารย์ทุกสำนักมิเขาไม่หลุดมันละ ก็แล้วแต่ เอฟ ซี เนาะถ้าบ่มักเฮาก็ผ่านได้ได้อพี่น้องเด้อ อืม เล่าไม่เขียนงองู เบิ่งน้ำกันไปเรื่อยก่อนนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิโทรเอา อย่าฝ่าเบี้ยนายกัน ฮัลโหล
ครับผม
ฮัลโหลพ่อสร้างสวัสดีครับ มาตามสาวลาวเนี่ยพ่อสร้าง
ครับผม ผมว่ายัง
พร้อมแล้วครับ
ครับผม วิ่งสามกับสี่
วิ่ง สามสี่ เลขติด
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ด แปด เก้า
ครับ สามเจ็ด
สามเจ็ด
สามแปด
สามแปด
สามเก้า
สามเก้า
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สี่แปด
สี่แปด
เก้า
สี่เก้า
สามตัวก็มีศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์ สามเจ็ด
เก้าสามแปด
เก้า สาม แปด
ครับผมนี่หลักสาม
เลข เลขวิ่งเน้นที่สามเนาะ
ครับผม
อันตัวจับคู่เน้นตัวไหน
สามแปดสามเก้าครับ
สามแปดสามเก้า
ครับผม
สามตัวเน้นเด้
เก้าสามแปด
เอา พอสร้างขีดท้วนขีดท้วนเด้อ
ครับผม
วิ่ง วิ่งสามกับสี่เน้นสามเนาะ
ครับ
เลขคิดเลขประกบกันแม่นเจ็ดแปดเก้า
ครับผม
จับคู่กับ สามเจ็ด สามแปดสามเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าเนาะ
ครับ
ส่วนตัวเน้นตัวเด่นนี่ก็แม่นสามแปดสามเก้าเนาะพอสร้างเนาะ
ครับผม
เอาพอสร้างขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ อันนี้คือลาวพัฒนาของพอสร้างคมเนาะพี่น้องเนาะ กะขี กะขีแม่นมืออื่นพอละเนาะพี่น้องจังขีเป็นเน้นย้ำโค้งสุดท้ายครับเลขหมู่เพิ่น เลขหมู่เพิ่นเลขวิ่งกะเขาเด้พี่น้อง เลขวิ่ง สิบหกเมษา เลขอันรัฐบาลไทยของหมู่เพิ่น เดี๋ยวเบิ่งกัน นั่น เลขเดี๋ยวอัน มืออื่นก็สิ ถ้ามีเวลาก็ไปมื้อนี้ถ้าบ่มีเวลาก็ไปมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งหมู่เพิ่นมึงดูเห็นบ่ อันนี้รัฐบาลไทยของหมู่เพิ่นเห็นบ่ แปดกับเก้าเพิ่นเน้นแปดเห็นบ่มันมาแปดแปดเห็นบ่อันนี้คือรัฐบาลไทยได้อพี่น้อง แจ้ง เอฟ ซี ให้กดติดตามไว้นะ สายวิ่งสายแล่นบ่ผิดหวังเลยนี่เห็นบ่เพิ่นให้วิ่ง เลขวิ่งแปดเป็นตัวเน้นพร้อม บาทเพิ่นมาจับคู่นี่เป็นแปดสามเลขบ่ออกแปดแปดเป็นแต่เสียดายบ่พี่น้องเลขหมู่เพิ่นเห็นบ่เป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นพร้อม อันนี้คือรัฐบาลไทยนะพี่น้องเด้อ รัฐบาลไทยของหมู่เพิ่นน่ะ บอกง่ายๆก็เป็นเลขฝากกันละ เพิ่นก็อยากแบ่งปันเลขเพิ่นหน่อยคู่พร้อมเด้
ไว้ใหม่นะให้ตัว
เลขเพิ่นก็หน่อยคู่เนาะพี่น้องเอาอันนี้คือลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อคือลาวพัฒนาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา ส่วนเลขสองตัวก็อ่านไปแล้วบัดเลขสามตัวนี่ก็ศูนย์สามเจ็ดเป็นตัวร่องตัวเน้นนี่ก็คือเก้า สามแปดเป็นตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อเอาเอาไปพิจารณาเบิ่งมาแรงนี่ สองทุ่มครึ่ง เอาขอบคุณ สร้างคมหลายๆขอให้พี่น้องเฮาโชคมานเฮงๆปังๆกันมื้อแรกนี่สองทุ่มครึ่งเตรียมเฮกันพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อพอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม